บ่อ้าว
ไอ้เม็ดละตาลอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวน้ำยายเพ็ญเด้อมื้อนี้เด้อ ยายเพ็ญกินข้าวกับ
นี้อันนี้ไม่อร่อยเลยแม่
ขัวจิ้หรีดเนี่ยป่นจิ้หรีด
เมื่อวานอร่อย
มีหนึ่งป้าพร้อม
จิ้งหรีดมันเยอะไปไหม
ถูกเห็นบ่แจว
อืมแป้งเหนืออ่อ้น
โอ ยหนึ่งป้าเนื้ออ่อนขัวจิ้หรีด
บักบัวเขาเอาไปใส่หมดบ่
แซ่บแห้งได้พี่น้อง หลายคนแหม่
เขาเอาไปพุ่นหมดบ่
นี่เด้
พูดเห็นบ่
บักบัวใส่ล่ะ
ของบวบตัวนี้อ้าวนี่เดี๋ยวป้าตัวนี้ อุ้ยมันสิบ่เผ็ดจังไดบ่คงสามสูตร
เออ
เอากระเทอมักเผ็ดเนาะทางนี้บ่มักเผ็ดเด้
แซ่บแซ่บแซ่บ
นั่นแซ่บแซ่บ
มามาค่ะ
มาเด้อมากินข้าวเด้อค่ะเด้อกินข้าวกับอุ้ยหลายอย่างหลายอย่างมื้อนี้ ตำบักหุ่งแซ่บแห้งเด้ ข่อยตำอนุบาลเนาะ เดี๋ยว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 สองวงเด้พี่น้อง มีสองวงใดเห็นบ่ อุ้ยวงนี้อุ้ยวงนี้คือพิเศษแท้ อุ้ย อุ้ยพิเศษแห้งวงนี่แหม่
สายฝน เดินไปเรียกพี่ออฟด้วยหน่อยลูกไป
อู้คุณเห็นบ่
พี่ออฟทำอะไรบอกพี่ออฟเร็วๆ
จิหลีดเพิ่นแหม่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าตำมือมาเบิ่งส้มตำนี่
อุ้ยนี่ส้มตำส้มตำ
ไปเรียกพี่ออฟมากินข้าวบอกพี่ออฟเร็วๆ
ส้มตำรสเด็ดนี่
ส้มตำรสเด็ดได้พี่น้อง
เร็ว
คุณเห็นบ่คนตำ แต่ว่าคนตำเพิ่นเพิ่นบ่ได้อันแต่งโต๊ะข่อยบ่ได้เอาเพิ่นดอกเอาแต่มือก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่บ่บ่ เออ เขากล้องบ่ได้
แล้วว่าแล้วเขากล้องบ่ได้
ของใครลูก
แซ่บบ่ล่ะ
ของยายเหรอ
อืมอืม
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ของยายหรือของแม่
ส้มตำรสเด็ด
เขาย่างอยู่บ่ล่ะป้าเขาก็เขา
ยายปุ๋ยว่า
หืม
ของใครลูก
เอาสีออฟคือบ่มาจักเทื่อ
ไม่มา
คุณ น่าสร้างคนชลบุรีได้พี่น้องเบิ่งแหน่มาบ้านนอกกินแบบ
เอาแล้วเลย
กินแบบข่อยเลยได้นี่ กินอาหารบ้านๆ
หาหมูกัน
พูน
อายุเท่าไหร่
โอ้พูน
มาลูกมา
พูนคำบักใหญ่ <laughs> โอ้ยเราเบื่ออาหารในเมืองเราบ่า
หลานชายได้นี่หลานชายได้นี่
เราว่า อัน
เห็นไหมนี่
เฮ็ดอาหารบ้านๆให้กินในปาเตีย
ยายเพ็ญยายเพ็ญ
เราว่าขาขาขา
นี่นี่มา นี่มาถ่ายรูปนี่ ส้มตำนี่
โอ้ยส้มตำรสเด็ดของยายปุ๋ยนะคะ
เออ เออ
แชมป์แชมป์
อืม
แชมป์ประเทศไทย
แชมป์ แชมป์ แชมป์ยังวะ
อืม
แชมป์บ้านสวนกล้วยมะลิวัน
เออแชมป์บ้านสวนกล้วยมาริวันเด้ออุ้ยข่อยข่อยบ่ถนัดพี่น้องคันสิเว้าไทยเอาเอาบ้านนอกดีกว่าเนาะ ยายเพ็ญบ้านสวนนี่บ้านนอกดีกว่า
พี่ออมนั่งไหนนั่งตรงนู้น
เอามาเลยมาเลยพี่ออฟมาเลย
พี่ออฟกินเผ็ดไหมเผ็ด
อุ้ย มาเลยมาเลยมาเลย
กินเพชรก็ให้มันกินหันเดียวมันเต็มละมองนั่ง
อืม
ฮะ ไหนข้าวเหนียว
นั่งใช้กันเลย
เอากินเลยยาย
เอาถามมาที่ละ
บ่ต้องบ่ต้องแนมบ่ต้องแนมตากล้องตากล้องบ่เป็นหยัง
เออตะกล้องอัน
เออ
นั่งกินเลย
<laughs> ตากล้องมีแห้งเหรอตากล้องมีแห้งเหรอ อุ้ยมีหอดตัวเล็กด้วยนั่นอุ้ยหน้าตานั่นเห็นบ่อุ้ยบัดที่นี่ล่ะ
ยอมนั่งไหน นั่งกับน้องเออ นั่งกับน้องก็ได้
เอายินหนูส้มตำ
เอาไหม
เอาไม่หยัง
ไม่เอาแล้ว
หนูจะเอาไม่เผ็ดไหม
ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ กุ้งกุ้งทอดที่เขาถือมาเรา
กินแซ่บ
เอาไปขอที่แม่นิดนะเอาถ้วยไปใส่
อุ้ยผุน
ไม่กุ้งมันไม่ออฟ
ส้มตำรสเด็ดโอ้ยลูกลูกลูก
อีหยังล่ะ อีหยัง
หลานหน่อยหลานหน่อย
หลานสิกินตั้มของพี่
หลานหน่อยมันอยากตั้มสมแหม่เบิ่งแน่คนผู้หน่อยๆหนึงสิกินตั้มสมพี่น้อง
ทอดกุ้งก็ทอดจนใหม่เนาะ
เอาก็ว่ากรอบๆเนาะ
เคยเห็นบ่นี่
กรอบมันก็บ่แม่นไหมมันสิยาย
เบิ่งไปเนี่ย
เออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กุ้งเล็ก อุ้ย
อันได้กรอบแห้งกะบ่ต้องกินกินอัน กินอันมันแซ่บกินอันมันแซ่บ
เออ
เอ้ยผุนเบิ่งแน่ป้าเนื้ออ่อน
อยากกิน
ป้ามาจากราศีเคลื่อนราศีผุนได้พี่น้องนี่
มันไม่เผ็ดนะ
โลสี่ร้อยผุนเด้อนี่เด้อ
ออฟไม่ถึงส้มตำหรอ สี่ร้อยห้าสิบ
อุ้ยสี่ร้อยห้าสิบยายเจมว่า
ครับ เออนม
ยายเจมแล้วสื่อมาฝากยาย
เผ็ดเขาไปเอากับไปเอากับเนื้อทางนี่ไม่เผ็ด
พอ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 เนื้อ
ถึงแล้วบอกพี่ออฟ
คุณพยาบาลกินข้าวเป็นตาแสบแน่ค่ะคุณ
มานี่ ไม่ได้บอกกับใครที่สุด
ทำอะไร
บ่มีผู้ใดเว้าเลย มียายเพ็ญเว้าผู้เดียว เพราะว่าพวกนั้นแบบหิว กินแบบหิวแห้ง
พี่มีนางกินหมดหรือยัง
อิ่มแล้ว
น่ากินเป็นตาแสบเนาะ
แซ่บ
เอาข้าวมาเอาข้าวมาพ่อ
คันกับข้าว
อ่า
อะไรอะคะ
นะกินให้หมดจาน
กับข้าวบ่แซ่บโอ้ย
กินเป็นตาแสบแน่
ที่เด็ดกว่าหมู่ก็คือ จิ้หรีด เห็นบ่
ไม่กลัวลงหรอก
พุ่นอู้ ได้หลายแห้งได้พี่น้อง แต่ว่าก็กินเบิดเพราะว่ามันหลายคนเนาะ
แบ่งสามเพื่อน แบ่ง
แบ่งแบ่งสองสามเฮือนพุ่นเด้
สาม สามเพื่อน
อืม
นี่สามเฮือนอู้ได้หลายได้หลาย
เขาเปิดให้มา
สงกรานต์นี่บ่ได้อยู่ดอกข่อย จับจิ้หรีดอย่างเดียว
เดี๋ยวลงเหรอ
ตลาดก็บ่ได้ไปแหม แต่ว่าวันสิไปอยู่เด้อ
ไม่บอก
ออฟออฟ ออฟเอาเขาหนุ่มมาให้กินนะ
อู้มีข้าวนุ่มอีกบ่เธอ
เอามาให้ย่ากินนะ
อ่า
เขาข้าวไม่แข็งอ่ะ
ข้าวนุ่มข้าวนุ่ม
เพิ่นมีขอหนุ่มเพิ่นก็
เฮ้ยเขากำลังเอามา
อุ้ยฟังนี่คือสีแสบแห้งอุ้ยผุนมึงแน่ข้ามบังใหญ่หยุมหยุมหยุม
ตอนเสือ มันเป็นไง
ผุนอุ้ยยายเจม
โอ้ แล้วยาย
น้องมันนั่นเป็นไง
หยุมหยุมหยุม
แซ่บบ่
เอาเลยยาย มันเป็นข้าวลูก
พุ่นอันจิลีด
บ่แม่นเขามันอ่อนกว่าตัวนี้อยู่เขา
แนม จับเวลาเขาจับได้ที่ละโต้ใดแต่เวลาถอดแล้วอย่าเอาที่ละสองละสามเด้อ
เออ
นิดเดียว
นี่ไงก็จบเสร็จ
ตอนเขาจับนี่เมื่อยแห้งเด้สิว่าบ่
โอ้ยตกน้อย
เออจงมาใส่ให้
บอก
จกใส่อีกอย่างจก
อีกก็ได้
พุ่นเห็นบ่กินเป็นเบิดหน่อย
เออใส่หันละ
อีกไป
อ่า
ๆนี่ไม่ได้น้อยมันเยอะนะนี่
ๆหลานข่อยพุ่น
มันห่อนตัว
เก่งมากเลยหลาน
ไปกดลง
เออเออ
อืม
พอละ พอละไป
ไม่ไปมันอ๋อไปอยู่นี่
เว้ยแม่
มองไม่เห็นลูกเว้ยไม่มองอยู่ตรงนู้น
เอาค่ะคลิปนี้เอาแค่นี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อค่ะ
เลยข้าว ยาย
เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ส่องยายเพ็ญบ้านสวน
กดกระดิ่ง
<laughs> ว่าจังไดล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเดี๋ยวสิบ่พลาดคลิปต่อไป
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวว่ามัน